จะคุ้มไหม ถ้าจะหาทองจากการประมูลเครื่องประดับมือสองจากญี่ปุ่น คลิปนี้มีคำตอบ จากคลิปที่แล้วที่ผมได้ประมูลเครื่องประดับมือสองมาจากญี่ปุ่น มาในจำนวน 13 กิโลครึ่ง ราคากิโลละ 2,000 บาท แล้วมานั่งไล่หาทองกันในไลฟ์สด วันนี้เราจะมาสรุปกันว่ามันจะคุ้มจริงหรือเปล่า มาเริ่มกันที่ชิ้นแรกที่ผมเจอเลย หินโรโดโคไซต์หุ้มด้วยทอง 14K น้ำหนักทองอย่างเดียวที่ผมประเมินไว้ ก็ตีไปแล้วกว่า 8,000 บาท ต่อด้วยแหวนทองคำขาว ฝังไพลินและเพชรแท้ วงนี้ตีราคาได้ 5,000 ถึง 10,000 บาท ชิ้นที่ 3 คือจี้ทอง 18K หนัก 1.70 กรัม มูลค่า 4,500 บาท ชิ้นนี้เป็นจี้รูปช้าง ประดับทอง 14K ราคาประเมินในเว็บ 3,000 บาท และสุดท้ายต่างหูทอง 18K รวมกันหลายชิ้น มูลค่าทองคำประมาณ 5,000 บาท ยังไม่รวมจี้เงิน 95% รูปนกที่ตีไว้ 1,500 บาท และแหวนแบรนด์อีก 4,000 บาท สรุปแล้วผมลงทุนไป 27,000 บาท แต่ของที่ได้รวมๆแล้วมีมูลค่าประมาณ 16,500 ถึง 41,500 บาท แถมยังไม่นับรวมสร้อยและของอีกหลายชิ้นที่ผมขายในไลฟ์สดไปแล้วด้วยนะสำหรับผมบอกเลยว่ามันคุ้มมาก แต่สำหรับใครที่อยากลองประมูลเครื่องประดับมือสองแบบนี้ ผมอยากเตือนว่าให้หาข้อมูลมาให้ดี และเตรียมแผนการปล่อยของที่ไม่ใช่ทองไว้ด้วยนะสำหรับผมชิ้นไหนที่ไม่ใช่ทองก็เอาไปปล่อยต่อ เพื่อนๆในไลฟ์สดเริ่มต้นแค่หลักสิบเพื่อเอาทุนไปประมูลล็อตใหม่มาล่าทองกันต่อครับใครที่สนใจประมูลเครื่องประดับมือสองจากญี่ปุ่นแบบนี้ทักมาหาเราได้เลยที่หน้าช่องค่าบริการแค่ 3 ใบแดงเท่านั้นกดติดตามแล้วเจอกันใหม่ล็อตหน้า